การล้างปั๊มติ๊กนะครับ ล้างทำความสะอาดกรองนะครับ ก็มาดูครับวิธีล้างกัน ก็เปิดลมเบาๆนะครับ การฉีดล้างต้องล้างออกฟองนี่นะครับ ออกฟองนี่ครับ มองเห็นไหมครับ เป็นฟองครับ ให้เป็นฟองแบบนี้นะครับถึงจะดีนะครับเพราะมันจะได้เป่า พวกเศษตะกอนที่อยู่ข้างในกรองครับออกมา แช่ไว้นี่ครับล้างสองสามรอบครับ แบบนี้ครับ ล้างให้ฟองออกมาอย่างนี้ครับจะออกครับผม บางคนฉีดล้างฉีดล้างอย่างเดียวครับไม่ออกครับต้องล้างแบบนี้ครับ ครับผมให้ออกเป็นฟองนี่ครับ แบบนี้ครับ เอาเป็นฟองครับ อ่าอย่างนี้ครับ ล้างอย่างนี้สองสามน้ำนะครับให้น้ำมันใสสะอาดนะครับอันนี้ผมล้างไอ้เป็นรอบ อ่าใช้ ครับล้างแบบนี้ไปเรื่อยๆครับสักสองสามอ่าน้ำมันนะครับ จนกว่าน้ำมันจะไม่มีเศษนะครับก็ถือว่าสะอาด ฉีดจนออกฟองนี้นะครับออกเป็นฟองครับผม จะดันตัว เศษตะกอนที่อยู่ในกรองออกได้นะครับ อ่าอันนี้ผม อ่าล้างเป็นน้ำที่สามน้ำมันที่อ่าเป็นครั้งที่สามนะครับ ก็ เห็นว่า อ่าไม่ค่อยมีเศษตะกอนนะครับ ครับก็ก็เป็นว่าประมาณนี้ใช้ได้ครับ รู้สึกว่าน้ำมันมันจะใสไม่มีเศษตะกอนก็ถือว่าใช้ได้ครับ อ่าครับผมก็ประมาณนี้นะครับ ล้างปั๊มติ๊กนะครับ